ยักษ์แห่งสะพานโคเก ในเมืองเล็กๆที่มีชื่อว่าโคเก ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก มีสะพานหินเก่าแก่ ซึ่งทอดผ่านลำธารสายหนึ่ง ซึ่งในยามค่ำคืนก็จะมีเสียงแปลกๆดังขึ้นใต้สะพาน ชาวเมืองต่างเล่าขานว่าเสียงนั้นคือของยักษ์โทรผู้มีชีวิตในตำนานที่อาศัยอยู่ใต้สะพาน ผู้ใดที่เดินผ่านในยามค่ำคืนไม่เคารพ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์จะถูกสาปให้หายไปตลอดกาล แต่ก็ไม่มีใครเคยเห็นมันจริงๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง ชายหนุ่มที่มีชื่อว่าอันเดรียสอาศัยอยู่ในเมืองโคเก เป็นเด็กฉลาดแต่ดื้อรั้น เขาไม่เชื่อในสิ่งที่เหนือธรรมชาติ เขาหัวเราะเยาะให้กับเรื่องราวยักษ์ใต้สะพาน คืนหนึ่งขณะดื่มกับเพื่อนๆในโรงเหล้า เขาเล่าอย่างเย้ยหยันว่า ถ้ายักษ์มีจริงข้าจะเดินไปเคาะประตูบ้านมันตอนเที่ยงคืนเลยดูสิ ทุกคนต่างหัวเราะเยาะและบางคนก็เงียบด้วยความหวาดกลัว ในคืนนั้น เขาเดินออกไปยังสะพานหิน เขาถือแค่โคมไฟไว้ในมือ เดินย่างก้าวอย่างอวดดี ใต้สะพานที่เงียบสงัดไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่ง แผ่นดินเริ่มสั่นไหว เสียงครวญครางดังกึ่งก้อง พื้นที่ใต้สะพานก็แยกออก เผยให้เห็นบันไดหินทอดลึกลงไปในความมืด แม้เขาจะมีความรู้สึกหวาดกลัว แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น จึงเดินลงไปใต้สะพานนั้น บันไดนำเขามายังถ้ำอันกว้างใหญ่ ส่องแสงสว่างโดยคริสตัลเรืองแสง และตรงกลางมีสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ สูงเท่ากับตึกบ้านสองชั้น ซึ่งนั่งอยู่บนแท่นหิน ยักษ์โทมีผิวหนังเข้มเหมือนหิน มีเครายาวถึงเอว ถือคทาทำจากรากไม้ มันพูดด้วยเสียงต่ำ มนุษย์ผู้อวดดี เจ้ามาทำลายคำสาบานเฝ้าสะพานของเรา เจ้ามาเพื่อเรียนรู้หรือมาเพื่อดูถูก อันเดรียสพยายามจะพูดอะไรสักอย่าง แต่ด้วยเสียงของเขาเบาราวกับลมหายใจ ยักษ์จึงกล่าวต่อด้วยว่า ในทุกร้อยปีเราจะเลือกผู้หนึ่งที่มีความกล้าจะเดินลงมาด้วยตนเอง ถ้าเจ้าฉลาดพอ ที่จะกลับขึ้นไปข้างบนพร้อมกับของขวัญ ถ้าเจ้าโง่ เจ้าจะอยู่ที่นี่ตลอดไป จากนั้นโทก็ยื่นหีบสามใบ ต่อหน้าอันเดรียสใบหนึ่งมีทองคำ อีกใบหนึ่งเขียนว่าชื่อเสียง และอีกใบหนึ่งไม่มีข้อความใดๆ อันเดรียสมองหีบแต่ละใบ เขาเอื้อมไปยังหีบของทองคำ แต่เสียงในใจของเขาก็กระซิบว่าของที่มีค่าที่สุดไม่อาจใช่สิ่งที่ถูกเขียนไว้ เขาจึงเลือกหีบที่มีป้ายชื่อ โทพยักหน้าและกล่าวว่า เจ้ามีสายตาแห่งความลึกซึ้งไม่หลงกลในความโลภ จงนำสิ่งนี้กลับขึ้นไปและใช้มันอย่างมีปัญญา เมื่อเขากลับมายังสะพาน ก็เปิดหีบสิ่งที่อยู่ในนั้นมีเมล็ดพันธุ์สีเงินกับแผ่นหนังเก่าๆที่มีลายแทงของขุมทรัพย์แห่งปัญญา อันเดรียสปลูกเมล็ดพันธุ์ในสวนหลังบ้านของตนไม่นานก็เติบใหญ่กลายเป็นต้นไม้ ที่ไม่เหมือนใคร ใบของมันมีแสงจางๆและในทุกฤดูใบไม้ผลิมันจะผลิดอก ออกผลเป็นลูกกลมสีทองผู้ใดก็ตามที่ได้กินผลไม้ต้นนี้จะได้รับความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในศาสตร์ต่างๆที่ตนสนใจบางคนก็เรียนรู้ภาษาต่างประเทศในคืนเดียวบางคนก็จดจ่อหรือเข้าใจในดนตรีการแพทย์อย่างลึกซึ้ง อันเดรียสไม่เคยขายผลไม้เหล่านี้เขาให้เฉพาะ แก่ผู้ที่มาขอร้องด้วยใจแท้จริงไม่ใช่ด้วยเงินเขากลายเป็นชายผู้เปลี่ยนเมืองโคเก้ให้กลายเป็นศูนย์รวมแห่งปัญญา